สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้ว คลิปนี้ตามต่อลาวพัฒนาปู่สังขะกันเลยเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของปู่ มาเบิ่งกันก่อนเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมา มีสำนักใดเขาแน่ท่านผู้ชมหมานบอท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ นั่งเฮ็ดสูตรจนหัวฟูเนาะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยก็ได้ นั่งเฮ็ดสูตร5 ทุ่ม 6 ทุ่มแต่ละมื้อกว่าจะได้นอน เขาเป็นบางสูตรจับคู่กันบ่ได้เนาะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยโชคหมานอยู่ดิเมื่อวานนี่ ลาวพัฒนา พ่อแม่พี่น้องได้บ่ ในกลุ่มกะได้อยู่ท่านผู้ชม ได้หลายคนหลายท่านอยู่ หนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถือเด้อค่ะเด้อบ่ว่าจะเป็นทางกลุ่มกับทางช่อง YouTube ท่านผู้ชม ยินดีนำกับทุกท่านแอดมินหนูน้อยกะหมานอยู่ท่านผู้ชมเมื่อวานแต่ว่าบ่ได้หลายดอกหนูน้อย แท่งบ่หลายท่านผู้ชม ถือกินไป หลายงวดแล้ว บ่ค่อยมีทุนปานใดหนูน้อยก็แท่งไว้ตัวละ5บนล่างท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หนูน้อยได้ ลาวพัฒนาทั้งบนทั้งล่าง จับเลขสูตรเจ้าของบ่ได้เด้อค่ะเด้อเลขสูตรแอดมินหนูน้อยจับคู่หลุด เข้าเป็นบางสูตรเลขเด่นท่านใดที่เอาไปจับได้ก็ยินดีนำแต่ว่าแอดมินหนูน้อยจับเลขสูตรเจ้าของบ่ได้ท่านผู้ชมหนูน้อยไปได้เลขนำพ่อ FC เพิ่นทักไลน์มาหาหนูน้อย เพิ่นบอกเลขหนูน้อยประจำละท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ได้บอกทุกงวดเพิ่นบอกเป็นบางงวด หนูน้อยก็บ่ได้บอก ให้ไผฟังดอกท่านผู้ชมงวดนี่ ปกติหนูน้อยก็ ลักเอาไปโพสต์หน้าเพจบ่ได้วางในกลุ่ม บ่ได้บอกพ่อพร้อมเด้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี่พ่อ FC เพิ่นก็มาบอกเลขให้หนูน้อยรูด8เพิ่นว่า8จังได๋ก็มา หนูน้อยก็บ่ได้รูดดอกท่านผู้ชม หนูน้อยบ่ได้มัก8หนูน้อยมัก3หนูน้อยมัก2มัก3แม่นบ่ท่านผู้ชม0 2 3หนูน้อยได้บอกในคลิปอยู่ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกความฝันให้ฟังนำ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับกุ้ง จังได้กับบ่หนี8หนีเก้าเพิ่นกับ ให้หนูน้อยรูด8ไปเลย หนูน้อยบ่ได้รูดหนูน้อย เลยเจาะเอาแหมท่านผู้ชมหนูน้อยว่าปกติถ้าคนฝันได้จับกุ้งนี่ มันสิแม่นมันสิหมานแล้วหนูน้อยว่าหนูน้อยก็เลยไปเจาะใส่94เจาะใส่เลขเจ้าของนั่นล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขเจ้าของบ่มี4ดิเลขเจ้าของมี90 93แม่นบ่ท่านผู้ชม90 93หนูน้อยว่า มันต้องเป็นหลายเก้ากว่านั้นหนูน้อยก็เลยไปเจาะใจ94 95 98นั่นพ่อจับมาให้อยู่แล้วท่านผู้ชมพ่อจับมาให้เลข3ตัว198บอกให้รูด8บัดที่นี่มันก็เลยถือท่านผู้ชมมันก็เลยถือทั้งบนทั้งล่าง บ่หลายดอกท่านผู้ชมกับพ่อ มีแห้งสู่ต่อไปอยู่ ซื้อเบิดบ่หลายได้ตัวละ5 บาทแม้ท่านผู้ชมหน่อยทั้งบนทั้งล่างได้ตัวละ5 บาทร่วมกันกับ10 บาทเมื่อวานนี้ พอไม่แห้งสู่ต่ออยู่ท่านผู้ชมเลขเจ้าของนั่งคิดสูตรจนหัวฟูบัดที่ถือไปถือเลขฝันของพ่อ FC เอาแอดมินหน่อยก็ขอขอบคุณแนวทางของพ่อ FC ด้วยค่ะเด้อมาบอกแอดมินหน่อยอีกแน่เด้อค่ะเด้อ หน่อยก็สิได้มีโชคมีหมาน ก็ยินดีนำกับทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่จับได้เมื่อวานยินดีนำเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชมบัดที่นี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมามีท่านใดเข้าแน่ท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยนำโชคสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เนาะค่ะเนาะ ที่ได้บ้างไป อาจารย์บอกว่า ทดลองมา10 งวด หลุดงวดหนึ่งเนาะท่านผู้ชม มาที่นี่เมื่อวานหนูหน่อยก็เอามาบ้าง อาจารย์บอกว่าได้ตังค์แน่นอนได้ตังค์อีหลีท่านผู้ชมเป็นสูตรใหม่ เลขออก89ตรงๆของอาจารย์ต้อยเข้า89เด้อค่ะเด้อ งวดหน้าตามต่อท่านผู้ชม ลุงใจดีหลุดเด้อท่านผู้ชมวิ่ง3รูด3หลุดเด้อท่านผู้ชมเลขติดเข้าไปอยู่ที่เด่นเก่านะคะเนาะ ต่อมาของแม่นางเข้าไปเลขวิ่ง4เด้อค่ะเด้อเลขวินเลขวินมากบ่ท่านผู้ชม เลขวินบ่มีเนาะค่ะเนาะเลขติดบ่มี สุยแต้มหนึ่งตอนนี้ท่านผู้ชม เลขวิ่งแม่นางเข้าไปที่ เด่น4ของพอจอยท่านผู้ชม ดับบน0เอาอยู่ แต่ว่าของพอจอยหลุดเด้อค่ะเด้อเลขเด่นหลุดเลขจับคู่หลุด ดับเอาอยู่คือ0ป้าท่านผู้ชมบอกว่าหนูหน่อยบ่เสียเลขดับของพอจอยดิหนูหน่อยมัก0แห้งแห้ง03 09นั่นไหมท่านผู้ชม พอกม10ท่านผู้ชมตามต่อนะคะเนาะพอกม10เลขเด่น แม่นมากๆเลยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้พอกม10กับอาจารย์ต่อยเด้อค่ะเด้อเป็นพระเอก จับคู่เขาพอกม10กับอาจารย์ต่อยเป็นพระเอกเด้อค่ะเด้อพอกม10เด่น8 6 9เข้าไปที่เด่น8กับ9กอดคอกันมาจับคู่เข้าตกกันเข้าตกกันเด้อท่านผู้ชม98เลขดับ ดับคู่เอาอยู่นะคะ ตามต่อท่านผู้ชมงวดหน้า พอกม10หลักร้อยท่านผู้ชมหลักร้อยเดินต่อเมื่อวานนี้เข้าไปที่เด่นเก่า เอาหลักร้อยตามต่องวดหน้าเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่เฮ็ดไปแล้วเฮ็ดเองได้เลยเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นสูตรนี่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หนูน้อยว่าสิมาสรุปให้อีกคลิปหนึ่งมันบ่ท่านผู้ชมหนูน้อยสรุปสูตรนั่นบ่ได้ หนูน้อยก็เลยจับใส่สูตรเก่าให้พ่อแม่พี่น้อง FC ในห้อง บ่ถือท่านผู้ชมสูตรนั้นเลขติดกอดข้อกันมาเลขเด่นหลุดเลขติดกอดข้อกันมาไหมท่านผู้ชมสูตรนี้ น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะ สิว่า93จังสันเนาะท่านผู้ชม หนูหน่อยเอาหมดได้นี่ท่านผู้ชมชุดนี้ หนูหน่อยก็บ่ได้เอาเลขไผท่านผู้ชมหนูหน่อยก็เอาเลขหนูหน่อยกับเลขฝันของพอ FC เพิ่นมาบอก หนูหน่อยเอาหมดได้ท่านผู้ชมเนี่ย บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วบ่เอาได้ท่านผู้ชมเอาคือกัน เลขเจ้าของบ่ถือ หนูหน่อยยังมักสูตรนี่อยู่ดิท่านผู้ชม ถือว่าบ่แม่นหลุดดิท่านผู้ชมเมื่อวานยังเข้าอยู่หนูหน่อยมากัน03เลขมันงามหนูหน่อยได้กันไว้ มันบัดเป็ดเก่า ที่จริงก็ถือว่าเข่าอยู่เด้ท่านผู้ชม เนาะเข่าอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขมันมีในนี่ไหม เข่าอยู่เด้อท่านผู้ชม งวดนี้งวดหน้าตามตัวคือเก่าเนาะค่ะเนาะหรือว่าเบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมสุดนี่ มื้อนี้คือมีหมดมีแมงนะท่านผู้ชมเป็นป่าครึมๆฝนสิตก ร่วมเลขเด่นหาดสูตรท่านผู้ชม เด่นเดินดีเข้าไปที่เด่นเก่า หนูหน่อยก็บ่คิดบ่ฝันว่าเก่าสิมาเด้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ไปมักตัวอื่นเลขติดเดินดี เก่างวดติดแต่เด้อท่านผู้ชม เดินดีมากเลย สูตร2ตัวสูตร1กับสูตร2หลุด2ตัวไม่มาด้วยกัน เอาอยู่เด้อท่านผู้ชม เป็นเลขเด่นดับคู่ ผ่านเด้อค่ะเด้อ1กับ6ไม่มาด้วยกัน เป็นเลขเด่นที่มาได้1ถึง2ตัวแต่ไม่มาด้วยกันนะคะ ดับเอาอยู่เด้อท่านผู้ชม จับกันบ่ได้เนาะท่านผู้ชม เก้า บ่มี4บ่มี8งวดหน้าตามต่อเนาะค่ะเนาะ ต่อมาของปูสังขะเมื่อวานนี้ เลขปูหลุดเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ตามต่อแนวทางของปู่สังขะเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อที่วางลาวพัฒนาในช่องแอดมินหนูน้อย สำหรับท่านใดถืกยินดีนำท่านใดบ่ถืกสู้กันต่อไปเด้อค่ะเด้อหนูน้อยก็บ่ถืกตายมาหลายงวดแล้วท่านผู้ชมเกือบเป็น2 เดือนหนูน้อยเพิ่งก็มาถืกงวดที่แล้วกำไร200นึงเด้อท่านผู้ชมงวดที่แล้ว งวดเมื่อวานนี่ก็ถืกบนล่างกำไรหลายเติบอยู่ท่านผู้ชมเพราะว่าหนูน้อยก็แท่งเหล็กบ่หลาย กำไร700พุ่นละท่านผู้ชมเมื่อวานหนูน้อยแท่งเหล็กไป แค่300 บาทนึงได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ มาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชมผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มน้ำโม add ID LINE เด้อค่ะเด้อสแกน QR code เข้ามาเลยนะคะแล้วก็ส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยเด้อท่านผู้ชม แอดไลน์เข้ามาแล้วที่สำคัญอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาหาแอดมินเด้อค่ะเด้อถ้าบ่ส่งสติกเกอร์เข้ามาแอดมินหนูน้อยบ่ตอบกลับเด้อท่านผู้ชม มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะลาวพัฒนาปู่สังขะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณนะทางปู่เด้อค่ะเด้อหลังเหล็กออกแล้วปู่กะ โทรมาด่วนเลยท่านผู้ชม ปู่ ว่าเหล็กหลุดหนูน้อยว่าบ่เป็นหยังดอกปู่เขามาตั้งหลายงวดแล้ว เหล็กเด่นเนาะค่ะเนาะจับคู่กับมีเขาแน่หลุดแน่แต่ว่าเหล็กเด่นของปู่เขามาแบบดีมากๆเลยท่านผู้ชมสะดุดงวดเดียวบ่เป็นหยังเนาะท่านผู้ชม เลขวิน เลขวินงวดนี้ ได้ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชมสูตรของปู่ได้ตัวเก่า เลขวินงวดนี้ได้3 4 5 0 1 2เลขวินได้ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชมแค่สลับหม่องกันอยู่ซื่อๆ เลขติดมองนี่หนูน้อยสิบ่เขียนเป็นเลขติดแล้วเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยสิเขียนเป็นเลขเด่นเลย เลขเด่น 3 4 5ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติด3 4 5เด้อท่านผู้ชมงวดนี้ ทางเลขของปู่บ่เคยหลุดซ้ำดิท่านผู้ชมหนูน้อยก็มั่นใจคือกัน ทางเลขของปู่บ่เคยหลุดซ้ำเลขเด่น เลขเด่นนะคะเด้อเฉพาะเลขเด่น3 4 5ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติด3 4 5เป็นน้ำหนูน้อยโปรโมทคักๆบ่เฮือท่านผู้ชมเลขปู่เลยหลุดหรือจังใด ต่อมาจับคู่ จับคู่มี30 31 32 40 41 42 50 51 52 กัน63นะคะมีชุดกันน้ำเด้อท่านผู้ชม วันนี้มีกันน้ำ ชุด3ตัวนะคะ352 353 462และ463นะคะ แนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเก็บเกี่ยวข้อมูลตามตัวงวดหน้าท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เลขวิน345012นะคะ เลขเด่น345ปูเน้น3กับ4เด้อท่านผู้ชมงวดนี้ปูบ่ได้ฟันรูดให้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าปูเน้นเจาะ มา2คู่ท่านผู้ชม เน้นเจาะไว้เลย32กับ41นะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยฝากไว้คือเก่าเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจกาแฟยาสีฟันแอดไลน์สั่งซื้อหรือโทร 0926325513 นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ โมโนกับขาวชะงุมยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อ ท่านใดสนใจสั่งซื้อได้เลยท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ